สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววิถีเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาชมเรื่องของเห็ดนะคะ เยอะมากเลย วันนี้เราจะพามาพูดคุยนะคะ กับเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะ ว่ามีวิธีการดูแลเรื่องของเห็ดยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่เจ้าของฟาร์มเห็ดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะพี่ขา
ชื่อพี่นิลาไมทิพย์สิงห์ชื่อเล่นชื่อพี่ไมค่ะ
อ๋อพี่ไม้นะคะ
อยู่นงนภัสฟาร์มเห็ด
นงนภัสฟาร์มเห็ดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังตัดเห็ดใช่ไหมคะพี่ ตัดเห็ดส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ตัดเห็ดส่งแม่ค้า
โอ้โห เห็ดเยอะมากค่ะท่านผู้ชม เยอะมากเลย อันนี้เป็นเห็ดอะไรคะพี่
เห็ดขอนขาวหรือว่าเห็ดขอนดำจ้ะ
อ๋อ เห็ดขอนขาว
ค่ะ
ก็คือหน้าเขาจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะพี่
ค่ะ หน้าเขาจะเป็นสีขาว แต่อันนี้มันจะพันขอนดำหน้ามันก็จะดำหน่อยนิดนึงค่ะ
อ๋อ เป็นเห็ดขอนขาวเห็ดสวยมากเลยค่ะ
แต่มันก็จะเหมือนกัน
นี่ พี่ไมค์ขายอยู่ที่กิโลเท่าไหร่คะพี่
กิโลกรัมละ100ค่ะ
กิโลกรัมละ100 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือ
แต่ถ้าขายส่งก็จะอีกราคาหนึ่งค่ะ
อ๋อ อันนี้คือราคาปลีกนะคะ กิโลละ100
ค่ะ
บาท โอ้นี่ค่ะ พี่ไมค์เก็บเยอะมาก
แล้วก็ เลือกตัดดอกที่มันบานแล้วพอตัดนะคะ
เลือกเก็บดอกที่บานแล้วคือบานสวยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ บานสวยพอดีค่ะ
อ๋อ อันนี้คืออายุบานกี่วันคะพี่
ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะบานแล้วค่ะ ถ้าเป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ที่เราเห็นเป็นตุ่มๆนี่คือเห็ดนะคะ
ค่ะ
นี่ อ๋อ
แต่ถ้าเท่านี้ก็จะประมาณ5 โมงเย็นจะบานนะคะ ถ้าดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ๋อ ถ้าสมมติว่าถ้าเราเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะคะจะบาน แต่ถ้าเห็นเนี่ยบานแค่นี้ก็คือจะมาเก็บอีกทีนึงรอบตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ 5โมงเย็น
อ๋อ วันหนึ่งเก็บกี่รอบคะพี่ใหม่
ก็ประมาณ3 รอบค่ะ
3 รอบ โอ้โห
มีตี 2แล้วก็11 โมงแล้วก็5 โมงเย็นค่ะ
แล้วรอบนึงเนี่ยได้ประมาณกี่กิโลคะพี่
ก็ประมาณ10 กว่าโลอะค่ะ เพราะว่าเปิดแค่10,000ก้อน แล้วแต่ว่าเราเปิดเยอะมันก็ได้เยอะค่ะ
อ๋อ แต่ว่าในนี้เรามีอยู่ 5,000 ก้อน
ค่ะ
5,000 ก้อน แต่ว่าไม่ได้ออกพร้อมกันทั้ง 5,000 ใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ได้ออกพร้อมกันค่ะ จะทยอยออกสลับกันออกค่ะ
อ๋อ แต่ว่าจะมีให้เราเก็บได้ทุกวัน
ค่ะ
ตอนนี้คือเก็บเป็นตอนกลางวันนะคะ ก็คืออากาศข้างในนี้ก็คือจะร้อนอบอบหน่อยเนาะ อบอ้าวนิดนึง เพราะว่าเห็ดนี่เขาชอบร้อนหรือว่าชอบอากาศเย็นคะพี่ใหม่
เห็ดขอนขาวชอบร้อนค่ะ
ชอบอากาศร้อนใช่ไหมคะ
แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมากอะค่ะ
อ๋อ เป็นร้อนชื้น แต่ถ้าร้อนเกินไปก็คือส่งผลกระทบไหมคะ
ส่งค่ะ ดอกมันจะหุบหุบเข้าอะค่ะ ดอกมันจะไม่บานนะคะ
อ๋อ เหมือนมันจะไหม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ มันจะไม่สวย
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้โห นี่
ถ้าอากาศหนาวก็จะไม่ออกค่ะ
อ๋อถ้าเห็ดขอนขาวนี่คือถ้าอากาศหนาวนี่คือไม่มีดอก
ค่ะ ค่ะต้องอบอย่างเดียว
คือออกยากเนาะ
อบค่ะมันจะมีเตาอบค่ะ
อ๋อมีเตาอบ
ที่เราจะเอามาอบกัน
โอ้โห นี่ค่ะเยอะมาก ขอดูมีดหน่อยได้ไหมคะพี่ใหม่
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ
มีดนี่นะคะเป็นมีดปลายแหลมเนาะ จะเป็นพวกคัตเตอร์เป็นอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าตัดไปแป๊บเดียวมันก็จะไม่คมแล้วค่ะ
อ๋อมันจะหมดคมเนาะเพราะฉะนั้นจะเป็นมีดที่ว่า
ค่ะ
มีความหนาหน่อยเนาะเพราะเราเอาไว้รับใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะนี่ เยอะมาก
ตัดก็ไม่ได้ตัดชิดมากเหลือขามันไว้หน่อยนึงค่ะวิธีการตัด
อันนี้ วิธีการตัดเห็ดขอนขาวนะคะพี่ไมค์บอกว่า
ค่ะ ก็จะเหลือขามันไว้หน่อยนึงอะค่ะ
ก็คือเราไม่ให้ตัดชิดจนว่าไม่ให้เหลืออะไรเลย
ค่ะ
นี่ค่ะตัดให้มีขอบ คือให้เหลือขาไว้นิดนึง
ค่ะ
เพราะอะไรคะพี่
ถ้าตัดถึงก้อนมันจะทำให้ก้อนเห็ดนี่ไม่ค่อยจะออกค่ะเพราะว่ามันไปกระทบกระเทือนกับอันนี้ของมันนะคะถ้ามีดเราไป
อ๋อ กับหน้าเห็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปกระทบกับ
หน้าก้อน
เนื้อหน้าเชื้อเนาะเชื้อเห็ดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเหลือขาไว้นะคะตัดไม่ให้
ค่ะ
สุดเลยไม่ให้ขูดให้ถึงเนื้อไอตัวหน้าเห็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องเหลือขาไว้
เดี๋ยวอันนี้มันเหี่ยวแล้วมันก็จะร่วงออกมา
อันนี้คือพี่ใบเก็บกี่ครั้งแล้วคะ
แล้วก็ อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้หน้าที่สองค่ะ
หน้าที่สอง
หน้าแรกเก็บไปแล้ว
เพราะเห็ดถ้าเก็บเขาจะเรียกเป็นหน้าเป็นหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก็บเป็นรอบนะคะ หน้าหนึ่ง แล้วถ้าสมมุติว่าเก็บไปแล้วค่ะพี่ไมค์ หมดเนี่ยหนูเก็บครั้งนี้พี่ไมค์ตัดไปแล้วนานไหมคะมันถึงจะเกิดชุดใหม่ออกมา
ประมาณ 7 ถึง 14 วันค่ะถ้าอากาศร้อนก็ประมาณ7
อ๋อ
ถึง 14 วัน ถึงจะออกมาอีกรอบนึง
ถ้าสมมุติว่ามี ลูกค้าซื้อไปสมมุตินะคะพี่ไมค์ซื้อก้อนไปจากพี่ไมค์เนี่ย คือทำโรงเรือนเรียบร้อยแล้วก็ซื้อก้อนไปแล้วมีวิธีการยังไงคะก่อนที่เราจะเปิดดอก
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเอาไปถึงก็รดน้ำปล่อยไว้สัก3 วันค่อยเปิดค่ะ
ค่อยเปิดหน้าหมายว่าเราไปก็คือไปวางก้อนเรียงไว้เหมือนของพี่ไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะเลี้ยงไว้แล้วก็รดน้ำที่พื้นโรงเรือนของเราอะค่ะ
เรียงไว้ รดน้ำที่พื้นนะคะ รดน้ำที่พื้นแล้วที่ก้อนนะคะรดไหม
ไม่รดค่ะรดแต่พื้นอย่างเดียว
อ๋อรดแต่พื้นอย่างเดียวเป็นเวลา3 วัน
ค่ะแล้วก็เปิดหน้าก้อนมันนะคะ
ค่ะ
มันไม่มีก้อนให้ดู
ไม่มีก้อนเนาะ
ค่ะ
แต่คร่าวๆค่ะ
ก็คือจะเอาฝาแล้วก็เอาคอออกค่ะ
ค่ะก็คือแกะเพราะว่ามันจะมีคลิปที่เรามาถ่ายก่อนหน้านั้นนะคะให้
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะดูก็คือกลับไปย้อนดูนะคะมันจะมีอยู่ก็หมายความว่าให้เรามาแกะเอาคอ
เอาคอออกแล้วถ้าเราเห็นแบบ อย่างนี้แล้วอ่ะเราค่อยกรีดถุงค่ะ
อ๋อถ้าสมมุติว่าแกะคอออกแล้วก็ดึงถุงเนาะดึงถุงออกมา
ค่ะถ้าเราเห็นดอกเห็ดก่อนนะคะ
อ๋อ
ต้องเห็นแบบนี้ก่อนค่ะ
อ๋อคือแสดงว่า ต้องมีตุ่มเห็ด
ค่ะ
ออกมาซะก่อน เราค่อยกรีดถุงออก
ค่ะ กรีดถุงค่ะ
อ๋อ แต่ถ้ายังไม่เห็นเนี่ยคือไม่มีสิทธิ์
คือยังค่ะ
ก็คือคุณห้ามไปกรีดออกเป็นเด็ดขาด
ค่ะ
อ๋อ แล้วทุกก้อนถ้าสมมติว่าซื้อไป200ก้อน ก็คือถุงไหนออกก่อนแล้วก็กรีดก่อนใช่ไหมคะ
กรีดถุงนั้นค่ะค่ะ
ก็คือไม่พร้อมกันไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่พร้อมกันไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ แต่ถ้ายังไม่เกิดเป็นตุ่มๆแบบนี้ออกมานี่คือ
อย่าเพิ่งกรีดค่ะ
ห้ามกรีดเด็ดขาดเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตุ่มๆนี้คือดกมากเลย แล้วจากนั้นนะคะพี่ใหม่ การรดน้ำรดอะไรยังไงคะ
จากนั้นก็รดน้ำที่พื้นค่ะ
รดน้ำที่พื้น
เปิดดอกแล้วก็เปิดแล้วก็รดน้ำที่พื้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าเรากรีดถุงเสร็จมันเยอะแล้ว ถ้าเรากรีดถุงที่เรากรีดนะมันเยอะแล้ว เราก็รดน้ำที่หน้าก้อนได้เลยค่ะ
อ๋อ หมายว่าถุงสมมติว่า200ถุงเนี่ย ถ้าออกเยอะเนาะ ถ้ามีตุ่มๆอย่างเงี้ยออกเยอะแล้วกรีดถุงเยอะ
จ้ะ
ก็คือค่อยรดน้ำที่ถุงได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ว่าเอ้ายังมีน้อยอยู่นี่คือยังไม่ต้องลด
ค่ะรดน้ำก็รดแบบเฉียงๆไม่ให้มันกระทบกับหน้าก้อนมากค่ะ
อ๋อ ไม่ให้
ไม่ให้มันเข้าไปในถุง
รด หันหน้าโดยตรงนะคะ ไม่ให้มัน ถ้าเรายืนรดแบบตรงๆ มันอาจจะเข้าไปในซอก และไปทำลายไอ้เชื้อเห็ดนะคะ ฉะนั้นเราต้องยืนรดแบบเฉียงๆใช่ไหมคะพี่ใหม่
ค่ะ
โอ้ค่ะ ค้างจะมีลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ทำก็คือ ตรงที่วางเห็ดนี่ก็คือมันจะทำเป็นเฉียงนะคะนำลักษณะเอียง เพราะว่ามันจะได้วางเรียงเห็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นได้หลายก้อนนะคะ แต่ถ้าทำชั้นตรงนี้นะคะ ที่เราจะวางเห็ดตรงขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะล้มนะคะดังนั้นเราต้องทำเฉียงเฉียงเอียงๆแบบนี้นี่ค่ะ อันนี้คือพี่ไมค์บรรจุอยู่ที่ 5,000 ก้อนนะคะ เนี่ยค่ะ คือเยอะมาก
น้องมันเก็บไปแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ นี่ แล้วพรุ่งนี้ใช่ไหมคะพี่ไมค์ฝั่งนี้จะได้เก็บ
ก็ประมาณ5 โมงเย็นก็ถ้าเข้ามาดูถ้ามันบานก็ได้เก็บออกไปอีกค่ะ
โอ้ อุ๊ยแสดงว่าบานเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถ้าอากาศร้อนมันจะบานเร็วมากค่ะ
อ๋อแสดงว่าช่วงฤดูร้อนนี่เป็นช่วงทำเงินของเห็ดขอนขาวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วที่นี่เราทำเห็ดอะไรบ้างคะพี่ไมค์
ก็เห็ดขอนขาวกับเห็ดนางฟ้าค่ะ
อ๋อทำเห็ดขอนขาวกับเห็ดนางฟ้านะคะ อย่างเห็ดบดนี่ไม่มีเนาะ อ๋อนี่นะคะ
เห็ดบดมันเป็นทีแรกก็ทำอยู่ทีนี้มันออกดอกไม่ดีเพราะว่ามันเป็นสวนยาง
อ๋อค่ะ
ถ้าเห็ดบดมันต้องเป็นที่โล่งเลยค่ะ โล่งแบบไม่มีต้นไม้อะไรเลย
เพราะอะไรคะพี่ใหม่
มันชอบความร้อนมากอะค่ะ
ก็คือร้อนกว่าเห็ดขอนขาวนี่อีกเหรอคะ
ค่ะ ต้องร้อนกว่าค่ะ
อ๋อ ขนาดว่าเห็ดขอนขาวนี่คือตอนนี้ในโรงเรือนที่เราอยู่นี่คือร้อนมากเลยนะคะ คืออบคือเหงื่อไหลเลยอะแสดงว่าเห็ด
เห็ดบด
บดนี่คือต้องร้อนกว่านี้อีก
ค่ะ ต้องไม่มีต้นไม้ต้องไม่มีอะไร
อ๋อ เราก็เลยเนาะทำตามพื้นที่เราใช่ไหมคะ
ค่ะ
พื้นที่เรามีสวนยางนะคะ เราอยู่ เห็ดเนี่ยจะออกเยอะออกมากนี่ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะพี่ไมค์
ก็ขึ้นอยู่กับ เชื้อที่เราทำก้อนแล้วก็
ค่ะ
สภาพอากาศค่ะ
ค่ะ อย่างของพี่ไมค์นี่คือรดน้ำวันละกี่ครั้งคะ
วันละ3 ครั้งค่ะ
วันละ3 ครั้ง
แต่ถ้าฝนตกไม่รดน้ำนะคะ
ก็คือถ้าฝนตกนี่คือไม่ต้องรดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามันจะมีความชื้นอยู่ค่ะ
ถ้าเชื้อดีก็จะทำให้เห็ดนี้ก็คือออกเยอะเนาะเก็บได้นานแล้วมันขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยไหมคะพี่ใหม่
ค่ะ ขึ้นอยู่ค่ะ การดูแลก็สำคัญ ถ้าเรารดน้ำไม่ถูกวิธีก็จะทำให้ก้อนเห็ดของเราเน่าอะค่ะ
อืม
จะทำให้ก้อนเน่าเร็ว
ก็คือเก็บได้ไม่นานเนาะ
ค่ะ
อย่างของพี่ไม้นี่สมมุติว่าชุดเนี้ยค่ะ5,000 ก้อนเนี่ย ที่เคยทำมา
ชุดนี้ทำแต่ละชุดทั้งหมด10,000 ก้อนค่ะ แต่ว่าโรงนี้5,000 ก้อน
ค่ะแล้ว5,000 ก้อนนี่เก็บได้นานไหมคะ
ก็ จะเอาไว้ประมาณ3-4 เดือนนะคะ
อืม
เพราะว่าเราทำแบบ ขายส่งตลาดเราต้องทำแบบทิ้งก้อนเร็วๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้เปิดชุดใหม่
อ๋อ
ถ้าเราเก็บไว้แล้วเห็ดเราออกถ้าหลายหน้าแล้วเห็ดเราออกน้อย มันจะไม่คุ้มค่ากับการที่เราดูแลรดน้ำมันนะคะ
อ๋อ
เราก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปเรื่อย
ถ้าบางท่านจะเก็บให้มากกว่า4 เดือนก็ได้ใช่ไหมคะ
ๆได้ค่ะ เป็นปีเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเห็ดเนี่ยคือมันจะออกคือน้อยเวลาเก็บแต่ละครั้งมันได้ไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ มันจะไม่คุ้มกับ
มันก็เสียเวลาเนาะ
ค่ะ เสียเวลาค่ะ
เราก็เลยจะอ้าวสัก4 เดือนนี้ก็คือเราเปลี่ยนชุดใหม่เลยเข้าใหม่เลย
ค่ะ 4 เดือนก็เปลี่ยนเลยค่ะ
แสดงว่าจาก ภายใน4 เดือนนี้คือเราเก็บได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะพี่ใหม่
ทุกวันค่ะ
อ๋อก็คือสร้างเป็นยอดเงินได้เยอะอยู่นะคะเพราะมันทุกวันเลยคือเราแค่มีเห็ดมาชุดเดียวใช่ไหมคะเห็ดชุดเดียวเปิดหน้าเสร็จแล้วก็ เก็บอยู่อย่างนั้นก็คือมีวิธีการดูแลรดน้ำใช่ไหมคะอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ก็คือมีแค่รดน้ำอย่างเดียวเพราะว่าเชื้อเห็ดเนี่ยคือมันโดนอัดโดนอะไรมาเรียบร้อยแล้วปรุงมาเรียบร้อย
รดน้ำแล้วก็เก็บดอกอย่างเดียว เวลาเราตัดก็ระวังอย่าให้มือไปโดนก้อนอื่นนะคะ ถ้ามันเป็นดอกอยู่แล้วถ้ามือเราไปโดนมันจะทำให้ก้อนนั้นไม่โตค่ะ
ทำไม อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คือหมายถึงยังไงคะพี่ใหม่
ถ้ามือเราไปโดนนะคะ
เหมือนว่าเราตัดกำลังตัดอยู่
ค่ะ
ค่ะตัดอยู่แล้วมือเราไปโดน
ไปโดนไอ้ที่มันกำลังจะออก
อ๋อที่เป็นตุ่มๆออกมานี่ใช่ไหมคะ
ทำให้ ค่ะ ทำให้มันไม่ค่อยโตไม่โตแล้วก็ทำให้มันหัก
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังเนาะ
จะไม่มีดอกเห็ด ค่ะ
อ๋อแบบว่าเวลา
ต้องระวังก้อนอื่นด้วยค่ะ
ถ้าเราตัดเฉพาะอยู่นะคะก็คือให้ระวังอย่าไปให้โดนไปโดนสัมผัสหน้าของหน้าอื่น เดี๋ยวจะทำให้เสียหายนะคะคือเทคนิคนะคะ สำหรับท่านไหนที่คิดที่อยากจะทำเนาะอยากจะทำเห็ด ก็คือที่ฟาร์มนงนภัสฟาร์มนะคะจำหน่ายก้อนเชื้อเห็ดนะคะก้อนละ8 บาทแล้วก็ท่านไหนสนใจอยากจะได้เห็ดอ่อนๆนะคะเห็ดขอนขาวอ่อนๆ ดอกตุมๆน่ารักน่ารัก ไปทานสดๆนะคะ ก็สามารถที่จะโทรหา พี่ไม้ได้นะคะ พี่ไม้ฝากเบอร์หน่อยค่ะพี่ไม้
เบอร์โทรนะคะ 0959644536 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะก็สามารถโทรหาพี่ไม้ได้นะคะ โทรเบอร์นี้เลย ถ้าอยากได้เห็ด ส่งไหมคะพี่ไม้ถ้าอยู่ในละแวกใกล้ๆแถวนี้
ส่งค่ะ
ส่งเนาะอันนี้คือมันเป็นเขตบ้านอะไรนะคะพี่ไม้
บ้านสุขเกษมหมู่2ค่ะ
บ้านสุขเกษมหมู่2อำเภอเขาวงเนาะ
ค่ะอำเภอเขาวง
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะได้ก้อนไปลองปลูกลองเพาะเลี้ยงดู แล้วก็อยากจะได้เห็ดสดๆไปทานนะคะ แล้วก็โทรหาเบอร์นี้เลยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ในเขตนี้ เดี๋ยวพี่ไม้จะไปส่งหรือว่าถ้าใครสะดวกมารับก็มาเส้นนี้เลยเนาะเส้นบ้านสุขเกษม น่าจะไปหลัง
โรงเรียนกุดปาก
หลังโรงเรียนกุดปากขาวนะคะ ถ้าใครสนใจ